มาขายบอกเนี่ยเอาไหมเอาไหม1,000เอาไหมครึ่งนึงเลยนะอะไรเงี้ยเห็นราคาถูกปุ๊บกระโดดเข้าใส่เลยทั้งที่หน้ากล่องที่เขาโปรโมทอาจจะเป็นงานแท้ก็ได้ผมคุยในฐานะคนที่ชอบสะสมโมเดลแล้วกันสวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนี่ XC ครับ อันนะอันนะอันนะมองแปลกใจแล้วสิ ผมมีการลงทุนสำหรับช่อง DonnyXseed มันจะได้คุณภาพเสียงคุณภาพภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะต้องรอติดตามกันไปนะฮะว่ามันจะมีอะไรเพิ่มมาอีกแต่ผมอยากให้เสียงมันดีแล้วก็การถ่ายทำมันง่ายขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นผมต้องออกไปถ่ายตามสถานที่ต่างๆอีกไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านโมเดลร้านอาหารทุกสิ่งทุกอย่างรอติดตามดูมีจัดงานอีเวนต์เกี่ยวกับงานเกมงานของเล่นโมเดลสะสมทุกอย่างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันให้หมดทุกที่เลยนะถ้ามีโอกาสได้ไปนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะถ้าใครชอบช่อง DonnyXseed นะต้องฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับเพื่อที่จะได้พัฒนาช่องให้มันดีขึ้นไปมันเป็นหนึ่งกำลังใจแหละฮะกด Subscribe ไม่ได้เงินหรอกมันได้กำลังใจซะมากกว่านะฮะกดไลค์เข้ามาพูดคุยกันนะฮะคอมเมนต์ไว้พูดคุยกันใต้คลิปแล้วกันวันนี้เรามีสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะฮะส่งของมาให้ผมรีวิวก็น่ารักมากนะฮะดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับขอขอบคุณนะครับคุณป๊อปปี้สตอมนะฮะนี่ครับผมคนนี้เลยนะครับส่งของมาให้ผมรีวิวในวันนี้และเดี๋ยวรีวิวเสร็จผมจะทำการแจกนะจะแจกยังไงเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันรอดูท้ายคลิปกันเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงแล้วกันนะฮะของชิ้นนี้นะครับผมนี่มาถึงแล้ว นะฮะ มาแกะก่อนเลย กล่องใหม่เลยนะไม่ได้กล่องเก่านะส่ง EMS มาให้เลยอ่ะดูไว้เป็นตัวอย่างนะฮะใครที่อยากส่งมาส่งมาได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นโมเดลนะทุกสิ่งทุกอย่างใครอยากโปรโมทร้านส่งของมาให้ผมรีวิวได้แล้วเดี๋ยวผมจัดให้ <laughs> มาเปิดมาโอ้เฮ้ยงานจับฉลากปะเนี่ยอย่าบอกนะ คูริลินเฮ้ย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 แกะก่อน โว้กล่องใหญ่ มาแล้วฮะนี่ครับไม่ใช่อิชิบันกุจินะฮะไม่มีสัญลักษณ์อิชิบันกุจินะครับผมอันนี้คือเป็นงานจีนแน่ๆเลยเป็นงานจีนงานที่ก๊อปจากงานอิชิบันกุจินะครับผมเพราะว่าคุยรินตัวนี้น่าจะเป็นงานจับฉลากงานอิชิบันนะครับดูกล่องสวยนะทำออกมาดูดิถ้าใครไม่เคยสะสมนะฮะเฮ้ยงานแท้หรืองานก๊อปวะได้มาเงี้ยเฮ้ยดีใจได้งานแท้มาแน่นอนเลยเป็นงานกล่องเหมือนกันแต่อย่างที่บอกครับงานกล่องนะฮะถ้างานแท้จะต้องมีสัญลักษณ์ทุกอย่างถ้าเป็นงานจับฉลากก็เป็นอิชิบันกุจินะครับขึ้นตรงนี้ก็ดูกันที่ข้างหน้ากล่องแล้วกันนี่หน้ากล่องเป็นอย่างนี้ นะฮะเป็นแบบนี้เลยส่วนด้านข้างก็จะเป็นสีเขียวๆนะฮะข้างขวาเป็นสีเขียวๆด้านข้างซ้ายก็เป็นสีขาวหน้าคูดินเต็มตัวเลยนะครับนี่ฮะส่วนด้านหลัง นี่ก็จะมาบอกเป็นช่องช่องช่องเลยแล้วก็มีตัวเต็มๆเลยนะฮะแล้วก็จะเขียนว่า Master List นะครับผมเฮ้ยมันก็ดูเหมือนเป็นงานแท้นะเอาจริงๆนะถ้าดูคนดูไม่เป็นก็ดูเป็นเหมือนงานแท้จริงๆนะข้างบนเป็นแบบนี้จำไว้เลยจับกล่องมาก็จะรู้แล้วว่าอันไหนงานจีนงานไหนงานแท้นะงานจีนจับมาจากข้างในกล่องมันจะนิ่มๆมันจะไม่มีกล่องข้างในอีกทีนึงนะฮะถ้าเปิดมาข้างในไม่มีกล่องน้ำตาลนะฮะมีถุงพลาสติกหรือถุงอะไรห่ออย่างเดียวนี่คือรู้เลยว่าเป็นงานจีนงานก๊อปนะครับงานจีนจะติดสติกเกอร์แค่มุมเดียวนี่มุมนี้จำไว้นะงานจีนจะติดสติกเกอร์แค่อันนี้อันเดียวนะครับส่วนด้านข้างนี้จะไม่มีติดปกติจะต้องติดทั้งหมด3ด้านนะ วิธีการดูแล้วกันนะฮะ เอาละฮะแกะกันมาปุ๊บเปิดขึ้นมาแพม <laughs> โอ้โหกล่องเบลเลอร์ตัวแค่เนี้ย มีพื้นที่เหลือเยอะมากเลยดูดิมิว <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยดูขนาดกล่องกับตัวมีแค่นี้ครับ แค่นี้เอง <laughs> เดี๋ยวเราไปแกะกันนี่ห่อมาเป็นแหนมเลย <laughs> คูดินผมนี่ฮะมันจะไม่มีกล่องน้ำตาลนะถ้าเป็นงานจับฉลากหรืองานกล่องงานแท้นะฮะข้างในจะมีกล่องน้ำตาลอีกชั้นหนึ่งนะครับเอาไว้เขาเรียกว่าให้กล่องมันดูแน่นอันเนี้ยกล่องนิ่มมากเห็นไหมแต่ทำกล่องมาสวยนะงานจีนเดี๋ยวนี้นะพัฒนาการไปไกลมากแล้วล่ะงานจีนนะดูดิสวยนะไม่ได้เล่นๆนะไม่ได้ขี้ๆนะแต่อยากให้รู้นะเผื่อคนที่ไม่รู้ว่าโมเดลงานแท้โมเดลงานก๊อปเป็นยังไงนะฮะจะต้องแยกให้ออกก่อนนะครับผม นี่ห่อ bubble มาข้างในเลยตัวงานจับฉลากงานแท้ผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนนะเท่าที่ผมดูนะผมว่าตัวนี้น่าจะเล็กกว่างานจับฉลากนะเพราะส่วนมากงานจีนจะทำออกมาตัวเล็กกว่างานจับฉลากนะฮะ นี่ครับแกะมาว้ายถุงทะลุ เปิดมาถุงทะลุแล้วอ่ะมันจะมีทั้งหมด2ช่องมันทำห่อซองเป็นเหมือนงานแท้ในห่อมันจะมีแบ่งแยกด้วยเห็นไหมเนี่ยฮะใช้ได้นะใช้ได้นะถือว่าเป็นการพัฒนาของงานจีนที่ดีนะครับผมนี่โอ้การทำหน้าของครูดินดูหน้าของครูดินก่อนนี่เป็นไงล่ะครับเป็นยังไงล่ะครับนี่ฮะ <laughs> ดูหน้าดูหน้าเข้มขึมเข้มขึมนั่นนั่นนั่นน่ก็เป็นครูดินนะ ยืนเองก็ไม่ได้ด้วยได้ไหมอ่ะได้นิดนึงแต่เหมือนมันจะล้มนะน้ำหนักตัวตันนะความสูงของครูดินนะอยู่ที่ประมาณ 17.5 เซนตั้งโชว์ได้นะฮะแล้วก็มีฐานมาให้นะครับฐานสีส้มเลยก็เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนใส่ที่ฐานดูก่อนคือมันจะพยายามเอ็นข้างหน้านะจะเอ็นไปข้างหน้าหน่อยนึงนะฮะใส่ฐานก็ยืนได้อยู่หน้าตาของครูดินนะผมว่ามันทำออกมาถ้ามองเผินๆอ่ะก็สวยนะสวยนะถ้ามองแบบเผินๆอ่ะแบบไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสมากก็ดูแล้วมันก็สวยอยู่นะแล้วดูด้านหลังฮะนี่มีสัญลักษณ์ด้วยนี่ตรงเป๊ะนะครับผมแต่เสื้อจะดูยับเยอะไปหน่อยฮะ <laughs> เสื้อจะดูยับเยอะไปหน่อยนะกางเกงยับเยอะมากไปหน่อยมันไม่ได้รีดเลยไง <laughs> เสื้อมันยับมากอ่ะดูดิยับเกินไปนี่ยับเกินไปนะฮะแต่ถามว่าทำออกมาในรูปร่างหน้าตาถามว่าโอเคใช้ได้จะให้แนะนำจริงๆก็อยากให้เก็บงานแท้นะ เอาละครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับคูรินตัวนี้นะฮะเป็นงานก๊อปงานจีนนะฮะก๊อปจากงานจับฉลากอิชิบันกุจิมานะฮะตัวน่าจะเล็กกว่านะเท่าที่ดูนะน่าจะตัวเล็กกว่าขนาดของงานอิชิบันแท้นะครับผมสรุปเลยนะถ้าเอามาตั้งโชว์เล่นๆน่ะผมว่ามันก็ใช้ได้กับราคาที่อยู่ประมาณน่าจะตัวนึงประมาณ 300-400 กว่าบาทนะฮะกับกล่องขนาดใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ตัวแค่นี้คือจริงๆนะถ้าจะก๊อปมาก็ประหยัดกล่อง <laughs> ก็เอากล่องให้มันเล็กลงหน่อยก็ได้นะก็ถือว่าจะทำก๊อปแล้วนะครับก็ไม่ต้องให้มันกล่องใหญ่เหมือนเท่ากับงานอิชิบันจับฉลากแท้ๆก็ได้จากเท่าที่ดูนี่ก็ทำหน้ากล่องมาสวยนะใช้ได้นะฮะแล้วก็คูรินอ่ะมองไงก็ดูเป็นคูรินแหละก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะไม่ได้ขี้เหร่เหมือนสมัยก่อนเดี๋ยวนี้งานจีนดูมีการพัฒนาขึ้นเยอะนะลงสีการเขียนตาเขียนคิ้วทุกอย่างมันก็ดูดีขึ้นนะครับผมตั้งได้นะบางทีมันก็เหมือนจะเอ็นไปข้างหน้าล้มมันก็เหมือนจะล้มอ่ะตั้งนานๆน่าจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่น่าจะต้องใช้ดินน้ำมันกาวนะจะหล่นได้เห็นปะคือใส่ฐานก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่นะฮะใส่ฐานก็ล้มเหมือนกันมันเอากันไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ก็อย่างที่บอกครับผมว่าถ้าอยากได้จริงๆผมแนะนำให้เก็บสะสมงานแท้นะก็แล้วแต่คนนะฮะคนไหนที่ทุนน้อยที่อยากเก็บสะสมก็ลองไปหาซื้อได้ครับนะฮะผมว่าเป็นเก็บงานแท้ดีกว่านะนี่ผมแนะนำนะเพราะว่าถ้างานก๊อปอะซื้อมามันขายยากมันจะขายไม่ค่อยได้หรอกไม่ค่อยมีคนเอาแต่ถ้าเป็นงานแท้เราเดือดร้อนเราเอาไปขายได้อาจจะได้ราคาไม่เต็มแต่ก็ยังขายได้นะฮะก็จะถือว่ามันก็ยังเป็นเงินหมุนของเราได้นะหรือบางตัวที่มันเป็นตัวที่แบบหายากจริงในอนาคตข้างหน้านะมันอาจจะมีมูลค่าเพิ่มแบบมหาศาลขึ้นมาก็เป็นไปได้ครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนทุกสิ่งทุกอย่างมันคาดเดาไม่ได้ตอนนี้นะฮะบางทีซื้อเก็บมาคิดว่าจะเก็บไว้เก็งกำไรทำรีออกมาซะงั้นราคาลดฮวบเลยนะครับผมมีหลายตัวหลายเคสให้เห็นแล้วนะตอนนี้นะต้องระวังกันดีๆถ้าซื้อคือ1คือคนที่เก็บจริงๆก็คือซื้อเก็บท่านจะไปซื้อตุนเก็บไว้เก็งกำไรขายผมว่ามันยากยากจริงๆนะฮะก็ผมคุยในฐานะคนที่ชอบสะสมโมเดลแล้วกันนะฮะคนที่จะเป็นพ่อค้าอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมีลู่ทางกันอยู่แล้วซื้อมาขายไปอยู่แล้วนะครับ ผมดีใจมากๆเลยดีใจมากๆที่มีเพื่อนๆสนับสนุนช่องมานะครับเป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed แล้วก็ยังมาสนับสนุนช่องให้กับ DonnyXseed อีกคือส่งของมาให้อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกดีนะรู้สึกดีมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการแจกแล้วกันเอาไปตั้งโชว์ได้สวยเลยตัวตันใช้ได้เยี่ยมคือคนดูไม่เป็นดูไม่รู้หรอกว่าเป็นงานแท้งานก๊อปนะฮะ <laughs> เอาจริงๆคนดูไม่เป็นนะคนที่ไม่เคยดูว่างานแท้งานก๊อปดูยังไงอ่ะซื้อมาอย่างเงี้ยซื้อมากล่องเนี่ยก็คิดว่าเป็นงานแท้ละดูไม่เป็นนะฮะอันนี้ต้องดูดีๆนะบางทีกลัวจะโดนหลอกไงเฮ้ยงานแท้จริงเขาขายกันอยู่พันกว่าบาท 1,800 1,900 2,000 มาขายบอกเนี่ยเอาไหมเอาไหม1,000เอาไหมครึ่งนึงเลยนะอะไรเงี้ยคนไม่รู้ก็คือไม่รู้ครับก็จะโดนโกงจนได้นะฮะก็อันนี้ก็รู้ไว้ครับว่ามันจะมีงานก๊อปกับงานแท้นะฮะต้องแยกให้ถูกนะครับเห็นราคาถูกปุ๊บกระโดดเข้าใส่เลยทั้งที่หน้ากล่องที่เขาโปรโมทอาจจะเป็นงานแท้ก็ได้แต่ราคามันไม่ใช่งานแท้ไงนะฮะก็โดนเป็นงานก๊อปไปจบนะครับผมก็อย่างที่บอกครับวันนี้นะต้องขอบคุณนะใครที่อยากจะร่วมเล่นกิจกรรมในวันนี้นะไปที่กลุ่ม ชาว Xseed นะฮะกลุ่มชาว Xseed ผมจะไปแจกในกลุ่มชาว Xseed แล้วกัน ลองดูว่าจะจัดกิจกรรมอะไรแจกแล้วกันนะฮะ ก็ลองไปติดตามกันเยอะๆให้เฉพาะชาว Xseed จริงๆ ยังไงต้องขอบคุณนะฮะ ขอบคุณคุณป๊อปปี้สตอมมากๆฮะที่สนับสนุนช่องมานะครับ วันนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ